โรงละครแห่งดวงจันทร์ ตอนพระจันทร์เที่ยงวัน รัตติกาล จันทร์เอ๋ย จันทร์เจ้าขา ส่องสง่า สว่างไสว ในค่ำคืน แม้ตอนตื่น มองไม่เห็น ใช่ ไม่มี จันทร์เอ๋ย จันทร์เจ้าขา ใยเจ้าหันมา เพียงด้านเดียว แอบนึกเฉลียว ถึง อีกฝั่งที่มืดดำ กลางคืน หน้าสว่างหลังมืด แปลกหนักหนา จันทร์เจ้าขา ซ่อนอะไร ไว้เบื้องหลัง เอ่ย ดวงจันทร์ที่คอยส่องแสงยามค่ำคืนนั้น ทุกคนอาจไม่ค่อยได้สังเกตว่ามันหันหน้ามาหาเราเพียงแค่ด้านเดียว ตลอดเวลาทุกคืน ทุกวัน จะกี่เดือน กี่ปี ก็หันมาหาเราเพียงด้านเดียว มันน่าสงสัยซะจริง ว่าอะไรอยู่ด้านหลังของดวงจันทร์ที่ดำมืดนั้น ณ มหานครลอยฟ้าที่พรางตัวอยู่เหนือน่านฟ้ากาลาแลนด์มาสักระยะหนึ่งแล้ว ดินแดนแห่งนี้มีชื่อว่า The NewAtlantis เป็นเมืองที่เกิดขึ้นมาจากอารยธรรมแอตแลนติสเดิม ที่เคยล่มสลายไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ปัจจุบัน ดินแดนแห่งนี้ มีประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเขามีสกุลเงินพกด้วง หรือที่รู้จักกันก็คือ XPD เป็นสกุลเงินของตัวเอง ณ ชา อะคาเดมี่ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สร้างเหล่าเด็กผู้มีพลังพิเศษ วันนี้เป็นวันแสดงความสามารถของนักเรียน
นี่ พลัม ทำไมเธอทำร้ายเพื่อนแบบนี้ ไม่ดีเลยนะ เธอทำแบบนี้กับเพื่อนไม่ได้นะพลัม เธอจะกลายเป็นเด็กไม่มีเพื่อนนะ
ก็พวกนี้น่ะ มันรุมล้อหนูก่อนนี่คะคุณครู ทำยังไงได้ล่ะ หนูมันตัวแปลกประหลาดของโรงเรียนนี้อยู่แล้วนี่
ไปขอโทษเพื่อนซะ เลิกเรียนแล้วให้รออยู่ที่หน้าโรงเรียนนะ แม่ชิวของเธอฝากมาบอกจ้ะ
ค่ะคุณครู
ด้วยความเพลิดเพลินในการเรียนที่ชาอะคาเดมี่ หลังจากเลิกเรียนพลัมลืมที่คุณครูบอก เลยไม่ได้ไปตามที่นัดกับแม่ไว้ พลัมทำตัวเหมือนทุกวัน พลัมได้ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของเธอกลับบ้านที่อีกฟากของเมือง บ้านของเธออยู่บนเทือกเขามูนล็อก เธอถึงบ้านก็เข้าบ้าน ทำตัวปกติ และแล้วความซวยก็กลับมาถึงบ้าน
พลัม พลัม นี่แม่บอกให้รออยู่ที่หน้าโรงเรียนไง ทำไมถึงไม่ฟังเลย ดื้อจริงๆเลยแม่ตามหาอยู่ตั้งนาน แล้วไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
แม่
เด็กคนนี้
นี่บอกให้เรา แม่ไม่ฟังมากเลยดีจริงๆนะ
พลัม พลัมต้องฟังแม่บ้างนะ เรามีกันแค่คนสองคนแม่ลูก แม่ไม่อยากให้คนอื่นๆมาหาว่าแม่ไม่มีความสามารถในการเลี้ยงลูก แล้วเดี๋ยวพวกเขาก็จะมาเอาลูกไปจากแม่ ลูกไม่อยากอยู่กับแม่เหรอจ๊ะพลัม
แม่ชิวพูดด้วยความโกรธปนเศร้า ในตาเริ่มแดง และน้ำตาก็ค่อยๆซึมออกมา
ค่ะ หนูอยากอยู่กับแม่ค่ะ
พลัมยืนนิ่งอยู่ชั่วขณะ จ้องมองตาแม่แล้วก็เอ่ยขึ้นมาเบาๆ ปนด้วยรอยยิ้ม
กอดค่ะ
ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความรักที่อบอวลไปทั่วบ้าน
พลัม ถ้าจะอยู่ด้วยกัน ต้องฟังกันบ้างนะ ลูกต้องไม่ดื้อ เป็นเด็กดีของแม่ ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
โอเค งั้นไปอาบน้ำก่อนเลย จะได้มากินข้าวกันแล้ว
ไม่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 
ไม่เดี๋ยวเจ้าเด็กดื้อ
ไม่ไม่
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
ไม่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 
ผ่านไปไม่นานความวุ่นวายภายในบ้านก็สงบลง ถึงเวลาเข้านอนแล้ว เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ดูเหมือนจะแสนธรรมดา ดวงจันทร์กลมเกลี้ยงเต็มใบ สว่างไสว ราวกับเป็นกลางวัน ทั้งสองแม่ลูกนอนดูดาวที่ระเบียงบ้านยามค่ำคืน เสียงใบไม้พลิ้วไหว สายลมพัดเบาบางๆ ทั้งสองห่มผ้าเพื่อความบรรเทาความหนาวในช่วงสิ้นปี
พลัม หนูเห็นดวงจันทร์นั่นไหมจ๊ะ คืนเนี้ยมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะ ที่เมืองนี้น่ะ มีตำนานเกี่ยวกับดวงจันทร์ที่เล่าต่อๆกันมาด้วย หนูอยากฟังไหมล่ะ
เย้ ฟัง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 นิทานก่อนนอนสนุกฟังค่ะ
<laughs> โอเค เอาละโอเค โอเค หยุดดิ้นได้แล้วเจ้าตัวยุ่ง แม่จะเล่าให้ฟังแล้วนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่นี่น่ะเคยมีเมืองหนึ่งตั้งอยู่มาก่อน
เอ๊ะเมืองชื่ออะไรเหรอคะแม่
เมืองชื่ออะไรมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่ว่าเมืองเนี้ยมันช่างย่ำแย่ซะเหลือเกิน มันต่างจากเมืองที่เราอยู่กันตอนนี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะลูก ผู้คนในเมืองนั้นน่ะทั้งเห็นแก่ตัว การโกงกินก็มีให้เห็นกันทั่ว ผู้คนทั้งหลายต่างหลับหูหลับตาใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่สนใจคนอื่น จนกระทั่งคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวง น่าจะช่วงสิ้นปีแบบนี้แหละ จู่ๆก็มีอุกกาบาตตกลงมาที่ดินแดนแห่งนี้ แล้วมันตกไปที่บ้านของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนหนึ่ง ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกันนะ
หืมเฮียไก่เฮียไก่เฮียไก่ให้เขาชื่อเฮียไก่หนูอยากให้เขาชื่อเฮียไก่
ทำไมล่ะ ทำไมต้องเป็นเฮียไก่ด้วย
ไม่รู้สิหนูแค่ชอบกินร้านข้าวมันไก่เฮียไก่น่ะ นึกขึ้นได้ตอนนี้พอดีเลยคิดว่ามันน่าจะตลกดีถ้าเขาชื่อเฮียไก่
ขอบใจที่ช่วยเสนอไอเดีย แต่เขาเป็นพระเอกจะให้เขาชื่อเฮียไก่ได้เหรอลูก โอเค แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีชื่อนะ ตอนนั้นน่ะทุกคนเรียกและขนานนามเขาว่าชายผู้สร้างปีก หลังจากที่ชายผู้นี้ได้พบว่าหลังบ้านของตัวเองมีบางสิ่งบางอย่างตกลงมาจากฟ้า เขาก็รีบวิ่งไปดูด้วยความตกใจ มีบางสิ่งกำลังส่องสว่างอยู่ที่นั่น มันคือเศษเสี้ยวของดวงจันทร์ ชายผู้นั้นได้นำชิ้นส่วนของพระจันทร์ แม่คิดว่ามันน่าจะมีแร่ธาตุอะไรบางอย่างอะนะ เอิมแต่คิดว่าเดี๋ยวลูกโตมาลูกก็คงจะรู้เอง ไอเศษเสี้ยวของดวงจันทร์น่ะมันใหญ่มาก แล้วเขาก็ได้กระเทาะมันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปวิจัยจนได้ผลสำเร็จออกมาเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานใหม่ให้แก่เมือง หลังจากนั้น เมืองก็ค่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ด้านจิตวิญญาณด้วย ผู้คนก็ค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติกันไป เริ่มรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆก็มีผู้มาเยือนจากดวงจันทร์
เอ้าพวกเขามาทำไมเหรอแม่เขาจะมากินข้าวมันไก่เปล่าหนูอยากให้เขาลองกินข้าวมันไก่อ่ะ
ลูกนี่ชอบทำเสียเรื่องอยู่เรื่อยเลย ตั้งใจฟังหน่อยสิ ถ้ากวนอย่างนี้แม่จะไม่เล่าให้ฟังแล้วนะ
พลัมสวมกอดแม่และหอมแก้มแม่ชิว เชิงงอและออดอ้อน ตามประสาเด็กผู้หญิง
โอเค นี่ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมหมดแล้ว อ่า โอเคนึกได้ละ และแล้วก็ถึงวันหนึ่งที่มีผู้มาเยือนจากดวงจันทร์ จุดประสงค์ของพวกเขามาเพื่อที่ทวงคืนของของเขาที่ได้ทำตกมายังโลกใบนี้ ซึ่งของชิ้นนั้นเป็นของสำคัญของอารยธรรมของพวกเขา แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้มาด้วยการเจรจาทางการทูต แต่ชาวจันทราเดินทางมาด้วยกำลังทหาร และด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาจากเศษซากดาวตกในครั้งนั้น ทำให้ชาวโลกมีความสามารถพอที่จะต่อกรกับชาวจันทราได้ ซึ่งสงครามครั้งนั้นระหว่างชาวโลกกับชาวจันทรากินเวลานานเป็นแรมปี จนกระทั่งทั้งคู่ตกลงขอเซ็นสัญญาสงบศึกกัน โดยทำข้อตกลงกันว่าทางชาวจันทราจะขอนำตัวมนุษย์ไปคนหนึ่ง และมนุษย์คนนั้นจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยี ดังนั้นศึกสงครามระหว่างดาวโลกกับดวงจันทร์ก็ได้ยุติลง และผู้ที่เสียสละไปและอาสาไปดวงจันทร์ก็คือเฮียไก่นั่นเอง เขาเป็นผู้ที่ได้ค้นพบพลังงานใหม่จากอุกกาบาตเป็นคนแรก เป็นคนที่ไขความลับของแรงโน้มถ่วง และเปลี่ยนเทคโนโลยีการบินไปตลอดกาล ผู้คนจึงให้เกียรติและขนานนามเขาว่าชายผู้สร้างปีก
แล้วอย่างนี้เฮียไก่ไม่ได้กลับมาที่โลกอีกเลยเหรอคะ
ตามตำนานที่เล่าไว้อะจบแค่นี้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้กลับมาไหมหรือว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่